อ่ะตามกันต่อสักคลิปพี่น้อง เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว ยังมึงเนี่ยนะอาจารย์เลย อ่ะ วางต่ำๆแล้วป่ะ สวัสดีและก็ทักทายพี่น้องชาว YouTube ช่องออมสินออนทัวร์ลงไปบ่ได้พี่น้องน้ำต้องยืนอยู่ข้างบนเราแข็งอยู่ดอกเสียบวย อย่ามาติดน้ำกันก็แล้วกันละ แข็ง เสียบบ่ลง มันเป็นหลุม หลุมนาลอก พอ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  พอพอพอ ถึงแล้ว ไป ติดเลย ไปทีนี้ ไป เลยโอ้สลิงรถ โอ้ขาดรู้ยัง สลิงขาดว่ะ ขาดหรือหลุด ไม่เตะใช่ไหมไม่เตะ ขาดหรือไม่ยัง ขาดเตะ
โอ้ยสลิงเส้นแบบนี้
ขาด ฮะ เสร็จไงมาใส่เลยเตะ มันยังมาได้อยู่เตะ
โอ้เนาะ
โอ้น้อยเตะ ระยะเอาคันนี้มาตีเดียวคน <laughs> ระยะเอาคันนี้มาตีเดียว อันนี้20 ตันเด้อนี่20 ตันเด้ออย่าลืม
มันไม่ธรรมดานะ
เอายัง มันสอดบ่ได้เด้อเส้นใหญ่ เอาสลิงเส้นบ่ใหญ่คือพ้อยแท้ว่ะ มันขาดมันนั่นอยู่แล้วติ เส้นไหมเห็นไหม โอ้มันล่ามาแต่พุ่นแล้ว
โอ้สลิงซุมื้อนี้มีประวัติแล้ว
ซ้ำนี่แล้วพอดีนี่ ซื้อใหญ่ก็รถแล้วมันบ่ บ่ได้ดึงนี่เลยพี่น้องหลุดปุดหรือว่าหันขาดแล้ว
อันนี้
มาเนี่ยมา
เลียงเคียงแน่เลียงเคียงแน่
เอาดีๆเด้อเสียบอย มาแข็งอยู่ดอกมา มา ไป ขึ้นไป โอ้ไป เรียบร้อย มาสิได้จักรอบบัดนี้ บวกไงเด้
เห็นมันนี่คือขึ้นง่าย
นี่ขึ้นง่ายถือดี
ย่านมันบ่มา
เดี๋ยว เขาเกี่ยวแต่ใส่สิได้ที่แต่ไต่คือเกี่ยวแต่ใส่
เดี๋ยวแต่ข้างเทิงลงมา
เขาก็บ่เกี่ยวแต่ไต่ขึ้นไปนั่น เงิน ก็ดึงขึ้นเที่ยเดียวก็เว้าไปอีกละคุยไปอีกละ
ให้มันเดินต่อไปอีก
เออ
ดีใจ
ยังบ่ทันได้บิดหม่องลงอยู่
จะจอดอยู่หั่นละว่าตรงเมื่อ
คุณเด้อหักไปบ่แห้งๆคุณเด้อ
คันมองได้ลงบ่ได้กับมือแมคโครเศร้าเอา
โจกขึ้นมา
เออจกขึ้นมาเลยจกมาบนต้น เอาชิน บ่แล้วรถปากสิถือปากรถเกี่ยวแล้ว อาจจะมือรถแมคโครน ไปมาลุ้นกันเดี๋ยวอีกจักหลุมบ่
มองได้แหงย่างใส่รถเด้อรถเกี่ยวเอ้ย
มองได้เขาเขียวๆอย่าเข้าไปสิ โอ้ ทำไมจะลงไปอีกงั้นล่ะ เอารถแมคโครหนีก่อน ไปไปแมคโครไป รถแมคโครก็ขึ้นได้บ่บาดเนี่ยเอา เดี๋ยวรถแมคโครไปก่อน ค่ารถแมคโคร เอาดูคันไหนก่อน คันไหนก่อนเอา ไป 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 ไปแมคโครก็ไป เอาแมคโคร ไปไปแมคโครไป ไปแมคโครก็ไป โอเค รอด รอดแล้ว รอดแล้ว <laughs> ป๋าพรเจริญทรัพย์เลยนี่ หัวหน้าทีม เถ้าแก่ใหญ่ เถ้าแก่ใหญ่ใจถึง ป๋าพร เออ เดินหน้าเสียบมาเลย เสียบ พี่ จะห้ามวิ่งวนเลย คุณเด็กลุงได้ก็ลุยต่อ รถแมคโครยัง <laughs> เจ้าของนาแกเสียวเลย มันจะลงมา จะลงมา แกว่า อันเขาเขียวๆ นี่แม่นบ่เนี่ยพี่น้อง เขามองเขาเขียวๆ นี่ เห็นปะ เป็นข้าวเขียวๆ นี่มันจะเป็นหลุมเลย แปลงบนยังใส่ลงบ่ได้ดอก แปลงบนนี่ เริ่มเอียงแล้วเด้ เอามาเขียวๆ เดี๋ยวปลาบ่ให้ลงมาเด้ มาดู มาดู มาเลย บ่ต้องวนอาจารย์ บ่ต้องวน ถ้าดินตรงนู้นแข็งเลย แต่ว่ามันสิเป็นปล่อยถึงจะข้างคะแท้ไปทางนี้ ส่วนกองเสียกอะไร บอกกันลุยเลยอย่างเดียวเลย หน้าลอกพี่น้อง ลอกตั้งแต่พุ่น นี่ตั้งแต่ใต้ เดี๋ยวพายางเบิ่งตั้งแต่ใต้เขียวๆ นี่ก็แม่นนี่ มองนี่เขียวๆ เดี๋ยวพาดูตรงนี้แหละ เดี๋ยวสิแกโซจักหลุมบ่อาจารย์โจ้ แล้วแมคโครจะกลับแล้ววะ อยู่ใกล้บ้านไม่เป็นไรเลย แมคโครก็ของทีมงานรถเกี่ยวมานำกัน บริษัทเดียวกัน โอ้ เขียดคือหลายใช่ปะ เขียดน้อยเยอะเลย แม่นที่ว่าอาจารย์โจ้ไปไล่ดีกว่า เออ ตัดไปคนดีกว่า ไม่เสี่ยงนะ อาจารย์แกไม่เสี่ยงนะ ข้าวก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่เด้ ยังไม่ถึงครึ่งอุ้มเลย ไปจวดดีอยู่ เครื่อง 195 เทอร์โบ เครื่องอีซูซุ เป็นของเกษตรพัฒนา รุ่นกลางๆ ไม่ใช่รุ่นใหญ่ รุ่นกลางๆ นี่แหละ มองเขาเขียวๆ นี่แหละ มาดูเขาเขียวๆ เป็นไง วะวะ เออ สบาย แมคโครยังไม่กลับเลยพุ่น จอดลอยพุ่น แมคโครก็ยังบ่กลับคือกัน สงสัยสิแล้วแปลงนี่ละ อีกบ่กี่งานดอก อีกประมาณสักสองงาน เฝ้านี้เด้อ แมคโครเฝ้าไปเด้อ เอาแท้อาจารย์ เฮ้ย จวดๆ วิ่งเร็วๆ หน่อย โอ้ ดอกสุดจากนี่หลายเว้ย บ่รู้ว่าเขาอหย่างนะ น่าจะเป็นเขาอีเตี้ยบ่ เป็นน่าน 59 บ่ แล้วเป็นเขาดำเลย เป็นเตี้ยๆ คือเนี่ย บ่เสียบ่ลงมาแม่นบ่อาจารย์นี่ แปลงนี่ แถวนี้บ่ลงมาแม่นบ่นี่ กลัวแล้วบ่ เอา เป็นไร เอา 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 ติดคอติ เออ ไม่ยัง เกี่ยวข้าวทุกวันนี้ต้องเอาแมคโครมาสเปรย์ไว้ด้วยบ่ พี่น้องนะ คงไม่ติดลมเลยแหละพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ขึ้นเรียบร้อยแล้ว จวดเดิมๆ เดี๋ยวเป็นไง เป็นเดี๋ยวสิพาเบิ่งอีกทีหนึ่ง เนี่ย เฝ้าระวังแปลงนี้แหละ แปลงข้างล่างนี่แหละ เขียวๆ นี่ เขาเขียวๆ นี่ก็แปลงบนนั้นเลย รถสิบ่ลงดอก เราเป็นหน้าลอก ลอกก็เลยนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ